EP นี้เราจะมาแนะนำทีมช่างศูนย์เวสป้าพัฒนาการ ที่นี่เขาเด่นเรื่องบริการ service อยู่แล้วปะไปชมกันเลย บอสใหญ่ป๋าคิงอยู่ในวงการเวสป้ามาไม่ต่ำกว่า 10 ปี เจ้าต้า spare part อะไหล่แท้เวสป้า ต้องการอะไหล่ชิ้นไหน เจ้าต้าพร้อมจัดให้ พร้อมมีส่วนลดให้ด้วยนะครับ SA น้องอ้อน ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่าน พร้อมดูแลสิทธิประโยชน์ให้กับลูกค้าทุกท่าน ราคาดีกว่าที่อื่นแน่นอน ช่างโอ หัวหน้าช่างประจำศูนย์ ครบเครื่องเรื่องเวสป้า ไม่ว่าจะงานวิเคราะห์ปัญหาหรืองานสาเหตุต่างๆ พี่โอ เอาอยู่ ช่างลิฟต์งานซ่อม งานเช็คระยะ ต้องคนนี้เลย เนียนกริบ ช่างเติ้ลให้บริการพร้อมอะไหล่ตกแต่ง ดูแลใส่ใจทุกรายละเอียดของรถลูกค้า ว้าว เวสป้าพัฒนาการยินดีให้บริการพร้อมดูแลรถลูกค้าทุกท่าน ครบจบที่นี่ที่เดียวป๋าคิงจัดให้